เอกชัย ศรีวิชัยสุดจะทน ถามนายก บ่นว่าเหนื่อยทำไมไม่ออก แก้ปัญหาไม่เคยถูกจุด
ประชาชน เดือดร้อนเสี่ยงรองกันทางประเทศขนาดที่นายกอย่างนะจ๊ะ คือแกเป็นอะไรไหมนายกคนนี้กูอยากรู้จริงๆแกเป็นอะไรไหม แกเป็นโรคจิตวะมันเพื่อ
เอกชัย ศรีวิชัยสุดจะทน
ปัญหา
ถามนายก บ่นว่าเหนื่อยทำไมไม่ออก ซัดแก้ปัญหาไม่เคยถูกจุด ฝากถึงประชาธิปัตย์ทำไมไม่ออกจากพรรคร่วมรัฐบาลเสียที ซัดไม่ทำเหมือนตอนหาเสียง เอกชัย ศรีวิชัยนักร้องลูกทุ่งชื่อดังได้ออกมาเปิดเผยว่าเมื่อไม่นานมานี้ตนได้ไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิดซิโนฟาร์มกับทางบริษัทมาแล้วซึ่งไม่มีผลข้างเคียงเหมือนคนอื่นเพราะในตอนแรกนั้นตนมีความกังวลมาตลอดจากการติดตามข่าวตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาทำเอาเจ้าตัวสงสัยว่าได้ฉีดจริงหรือไม่ซึ่งในตอนนี้ตนกำลังรู้สึกเศร้าเรื่องครอบครัวของเป็ดเชิญยิ้มที่ต้องสูญเสียแม่ไปและพ่อก็ยังอยู่ในโรงพยาบาลเพราะติดโควิดนี่เป็นเรื่องที่โหดร้ายโดยตนได้โทรไปให้กำลังใจพี่เป็ดแล้วเวลาเห็นเขาโพสต์แต่ละอย่างก็รู้สึกไม่ค่อยดีในตอนนี้ตนก็ให้แม่ของตนอยู่แต่ในบ้านไม่ให้ออกไปไหนก่อนที่จะมาพูดถึงเรื่องการทำงานของรัฐบาลและนายกรัฐมนตรีว่าประชาชนเดือดร้อนกันทั้งประเทศขนาดนี้นายกยังนะจ๊ะและตั้งคำถามว่านายกเป็นอะไรทำไมแก้ปัญหาไม่เคยถูกจุดไม่เคยแก้ปัญหาได้เลยพูดไปเรื่อยด้านรัฐมนตรีสาธารณสุขก็เหมือนกันนี่เป็นช่วงที่จะได้แสดงความสามารถแต่ก็ไม่ทำอะไรพร้อมทั้งบอกว่าการที่จะทำให้ถูกใจทุกคนนั้นเป็นไปไม่ได้หรอกตนรู้ดีแต่ก็สามารถทำให้คนส่วนใหญ่พอใจมันก็ทำได้อยู่พร้อมทั้งตั้งคำถามว่าตอนนี้คนด่านายกด่ารัฐมนตรีขนาดไหนแล้วอ่านหนังสือไม่ออกกันหรืออย่างไรแต่ละคนคนรอบข้างที่คอยประจบประแจงไม่เตือนกันบ้างหรอว่าตอนนี้บ้านเมืองมันเป็นยังไงคนตายวันละ 40-50 คนไม่รู้สึกรู้สาอะไรกันเลยใช่ไหมแล้วถ้าเป็นญาติตัวเองบ้างล่ะโอเคไม่ได้มีคนติดแค่ประเทศเราเข้าใจได้แต่วิธีการจัดการวิธีการดูแลประชาชนมันควรจะดีกว่านี้ไหมไม่เคยโทษตัวเองเลยมีแต่โทษคนอื่นคนอื่นผิดหมดแกก็เอาแต่พูดว่าเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยแล้วทำไมไม่ออกไปซะไม่มีใครห้ามเลยพร้อมทั้งกล่าวว่าตนจำได้ว่าครั้งแรกที่นายกมานั้นบอกว่ามาเพื่อแก้ปัญหาแต่ตอนนี้สถานการณ์บ้านเมืองก็ไปไกลมากแล้วและยังมีการกล่าวถึงพรรคร่วมรัฐบาลอย่างพรรคประชาธิปัตย์ว่าสถานการณ์บ้านเมืองขณะนี้แล้วทำไมไม่ออกจากพรรคร่วมรัฐบาลเสียทีแต่นี่ก็ยังไม่ออกไง แล้วตอนหาเสียงก็บอกว่าจะไม่ร่วมกับรัฐบาล ความจริงตนก็ไม่อยากยุ่งเรื่องการเมืองมากนัก แต่ในตอนนี้ตนกำลังวิพากษ์วิจารณ์การทำงาน ตนมีสิทธิ์ เพราะการแก้ปัญหาที่ผ่านมานั้นดูปัญญาอ่อนมาก เช่น การปิดแคมป์คนงานเป็นต้น ทั้งยังฝากถึงรัฐบาลว่าทางรัฐบาลกับหมอนั้นพูดไม่เคยตรงกันเลย ทำไมไม่นัดกันก่อนเวลาจะพูด ก่อนจะตัดพ้อว่า เฮ้ย พูดไปก็เท่านั้น และก็ได้กล่าวว่าตนนั้นก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคน และกล่าวว่าเรื่องที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือการดูแลตนเองให้ดีที่สุด ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด